ผู้ว่าร้อยเอ็ดนำทีมติดตามน้ำท่วมอำเภอเสลภูมิ อำเภอโพนทอง และอำเภอจังหาร ย้ำทุกหน่วยงานเร่งช่วยเหลือและเฝ้าระวังน้ำอย่างใกล้ชิด บ่ายวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเขตอำเภอเสลภูมิ อำเภอโพนทอง และอำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายธรณิตเทพแพงตา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาว Suparb Nophakao ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายอำเภอ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่อย่างใกล้ชิด จุดแรกที่อำเภอเสลภูมิ ท่านผู้ว่าและคณะได้ลงพื้นที่บ้านนาวี ตำบลศรีวิไล ซึ่งประสบปัญหาน้ำท่วมไหลหลาก จากแม่น้ำยัง เอ่อล้นเข้าท่วมหมู่บ้าน ประชาชนบางส่วนต้องใช้เรือเป็นพาหนะสัญจร อย่างไรก็ตามสถานการณ์ล่าสุดระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง คาดว่าหากไม่มีฝนตกเพิ่มภายใน สาม วัน จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ จากนั้นลงพื้นที่บ้านหนองบุ่ง ตำบลโคกกกม่วง อำเภอโพนทอง ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำลำน้ำยังไหลเข้าท่วมหมู่บ้าน โดยสถานการณ์ล่าสุดระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ท่านผู้ว่าได้สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด จัดรถน้ำดื่มสะอาดปภเข้าพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน สำหรับจุดที่ สาม บ้านโคกล่าม ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ว่าได้ติดตามสถานการณ์บริเวณลำน้ำชี ซึ่งเริ่มมีระดับน้ำเอ่อล้นตลิ่ง พร้อมเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินมาตรการป้องกันและเตรียมความพร้อมรับมือ หากเกิดฝนตกหนักหรือน้ำไหลหลากเพิ่มเติม ทั้งนี้นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า หลังน้ำลด จังหวัดจะเร่งประสานกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำรวจพื้นที่นาข้าวพืชไร่ และแปลงเพาะปลูกที่เสียหาย เพื่อดำเนินการเยียวยาเกษตรกรโดยเร็ว พร้อมฝากเตือนประชาชนให้ดูแลบุตรหลาน ไม่ให้ลงเล่นน้ำ ตรวจสอบระบบไฟฟ้าในบ้าน เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร และเฝ้าระวังสัตว์มีพิษ หากพบปัญหาสามารถแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องได้ทันที และเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานในจังหวัดร่วมกันติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และเร่งบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน